องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งอรุณขึ้นคล้องพวงมาลัยด้วย อ่าน้องแก้มน้องแก้ม เตรียมถือพานพวงมาลัย
เรียนเชิญสองท่านครับ ท่านรองและก็ท่านประธานสภานะครับ
อ่านักมวยก้าวเข้าสู่เวทีนี่หนูเร็ว เออ เรียนเชิญครับคุณไวยพจน์ชุบกระโทกครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ทุ่งอรุณกับคุณชัยณรงค์ชุบกระโทกประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งอรุณ ขึ้นคล้องพวงมาลัยครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับ ดูครับ ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ เรียบร้อย มาเลยครับ ยอดปฐพีเล็ก ศิษย์ยอดเสน่ห์มุมแดง
ฝ่ายแดง
หนองดาดเล็ก
คุณหนาจังเลยอ่ะ
สมัยการช่างน้ำเงินครับ
ที่นั่งที่นั่งรอเนี่ย เหมือนคุณคุณนะเคยต่อยวัดวัดนอก
ไม่คุณนู้น คนที่
คู่ต่อไปมารอนะครับชายเล็กสอทานตะวันฉลามสิงห์สอโชคอำนวย
มันเคยต่อยก็วัดก็วัดวัดวัดนอกวัดในอ่ะ
และดูวันเฉลิมก้องเมืองจันทร์นะครับ
ใช่ไหม นู่นน่ะฝั่งแดงนั่นน่ะนั่งอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
คู่นี้ห้ายกนะครับ ที่เหลือมวยห้ายกทุกคู่นะครับ
ดูครับ
คู่ต่อไปมารอเลยครับไวเลยครับ ชายเล็กสอทานตะวันฉลามสิงห์นะครับ โอเคเยี่ยม
เน็ตโคตรฮาเลย
เอาละครับคู่นี้ ไม่ต้องดูจังหวะดูเชิงวัดดวงไปเลย เออไม่ต้องซ้ำไม่ต้องโอ้ยแม่ ดูจีดูหลังด้วยสะพัดอาวุธแล้วครับ แยกแยกแยก โอ้โห ยอดปัตตภี ศิษย์ยอดเสน่ห์ครับ น้องกาดเล็กสมัยการช่าง ต่อยผิดกระเด็นกระดอนทั้งคู่ครับ โอ้ยเอาละมา
สองต่อสอง
ใกล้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 เอออย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัวภาษามวยบอกยิ่งกลัวก็ยิ่งเจ็บเพราะฉะนั้นไม่อยากจะเจ็บก็อย่าไปกลัวครับไม่เขาก็เราละ ไอ้ รวบล็อกหมุนมาแยกแยก โอ้ยกกหู กกหู ได้จังหวะสวมความโหด ยังทนได้ครับ ยอดปัตตภีเล็กทีมงานยอดเสน่ห์ครับ สามหนึ่งสองสาม อาวิชาเสาลีกดแล้วแกะออกมา สู้กันแบบใครดีใครอยู่นะครับ ไม่ต้องดูเชิงไม่ต้องวัดระยะ มีจังหวะออกโลด นี่คือ ผลดีของการประกบคู่มวยไว้ล่วงหน้าครับ มวยใหม่ๆต้นกล้ามวยไทยก็มีโอกาสที่จะมาหาประสบการณ์กันได้
อ่ะสำหรับใครที่ต้องการหางานทำนะครับบริษัทมาสเตอร์พีซนะครับ รับสมัครรปภนะครับ
รักษาความปลอดภัยนะครับ
แม่บ้านคนสวนด้วยรปภในขั้นต่ำเลยห้าร้อยต่อวัน
วันละห้าร้อย
มา ห้าร้อยสิบบาทต่อวัน
อ่าขั้นต่ำ
สนใจไหมสนใจไหมพี่แม็กสมัครรปภไหมพวกเรา เอ่อกะกลางวันเนี่ย
เออแล้วอดนอนเก่งอยู่แล้ว
เออ อ่ะติดต่อไปบริษัทบัตเตอร์พิษอ่ะทีมงาน เสียสวรรค์ยังกลางอ่ะติดต่อไป
อ่า
หรือป๋าจุนนะ
ครับ
อ่ะดูครับยกสองครับ มา
เอาละครับ เพิ่มเพิ่มอุณหภูมิเพิ่มความมันเพิ่มความเร็ว เดินเข้าหาครับ ยอดปฐพีเล็ก ยอดปฐพีเล็กกับ น้องกาดเล็กนะครับ โอ้โหวิ่งมาชนแค่อ้าวตัวเองเสียจังหวะล้ม ยิงไม่โดนช้อนขึ้นนะครับ
ดูครับ